ช่วงเย็นก็ กวาดทำความสะอาด หญ้าที่ตัดเมื่อเช้า แล้วก็รดน้ำต้นไทรด้วย น้ำนี้ก็จะเป็นน้ำในสระ หลวงตาก็กวาด จริงๆก็ช่วยกันหลายรูปนะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้ เป็นกิจวัตรประจำวันของ พระภิกษุสงฆ์วัดพระชีบัวแก้ว ที่ ช่วยกันทำความสะอาด ในช่วง เวลา สิบหกนาฬิกา เป็นต้นไป ที่เห็นตากเสื้อผ้าอยู่ตอนนั้นก็เป็น เด็กวัด ที่มาอยู่วัด เตรียมตัวจะบวช บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เนี่ยรดน้ำเราเปิดน้ำให้ชุ่มเลยให้ท่วมเลย เพราะว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งเราจะ เปิดน้ำใส่ครั้งหนึ่ง ตามสภาพอากาศ ถ้า ดูไปไม่แรงมากก็ ประมาณอาทิตย์กว่า หรือเกือบสองอาทิตย์ ต้นไทรที่ปลูกอยู่ตรงนี้ก็ อายุประมาณ สามปีกว่า บางต้นก็สองปีบางต้นก็สามปี ที่เราตอนมาปลูก อนาคตตรงนี้ก็จะเป็นลานธรรมในการจัด ปริวาสกรรม ประมาณอีกสามปีสี่ปี ก็จะให้ร่มเงา
อ๋อเล่นอยู่
ก็โดยจอ
เราทำงานเป็นเงิน ฮัลโหลนะ รำ ไม่ เงินโคตร รับเพื่อน
นี่ก็เป็น ลานธรรมนะครับ ที่เราจะจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ระหว่าง ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ท่านใดที่มีลูกหลาน อายุตั้งแต่ สิบ ขวบขึ้นไป ประสงค์อยากจะบรรพชาสามเณร ก็ เจริญพรมาสมัครได้ที่วัดพระชีบัวแก้ว